ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องที่ทำเอาหลายคนตกใจหลังจากที่อเมริกาเขาประกาศว่าจะระงับการทำวีซ่า 75 ประเทศทั่วโลกเนี่ยแล้วหนึ่งในนั้นมีไทยด้วยล่าสุดวันนี้คุณสีหศักดิ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากที่เชิญอุปทูตสหรัฐอเมริกาค่ะมาชี้แจงเรื่องนี้โดยก็ได้รับคำชี้แจงว่าจริงๆตัวของท่านอุปทูตสหรัฐเองยังไม่ได้มีข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวพยายามหาข้อมูลให้นะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยบอกว่าการระงับวีซ่านี้เฉพาะกลุ่มคนที่ไปอยู่ถาวรไปอยู่ระยะยาวหรือคนที่หวังจะเอาสัญชาติอเมริกันเพราะฉะนั้นใครที่ไปเป็นแบบนักเดินทางท่องเที่ยวธุรกิจนักเรียนแบบนี้ค่ะไม่เกี่ยวยังคงทำวีซ่าไปอเมริกาได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือคุณสีหศักดิ์บอกว่าเขาดูกันที่เรื่องของกระบวนการดูสถานการณ์ภาพรวมสหรัฐเขามองว่างบประมาณที่เข้าไปดูแลคนที่อพยพไปอะค่ะที่ไปอยู่ถาวรคือมันก็จะมีงบส่วนหนึ่งอะที่ไปเบียดบังงบของคนอเมริกันเพื่อมาดูแลคนกลุ่มนี้เขาก็เลยจะระงับวีซ่าตัวนี้ไปก่อนฟังคุณสีหศักดิ์หน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็ผมก็ขอบคุณท่านอุปทูตที่มาชี้แจง แล้วท่านอุปทูตก็บอกจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แต่ผมแสดงความกังวล และความไม่สบายใจดังนี้นะครับ คือการที่จะเหมารวมทุกประเทศเหมือนกันหมด 75 ประเทศเนี่ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ประเทศไทยก็คงไม่เหมือนกับหลายประเทศในกลุ่มนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ดูแต่ละประเทศเป็นรายๆไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิธีการที่ดีกว่า ประการที่สองเนี่ยไม่คิดว่าถ้าดูจากจำนวนคนไทยที่อยู่ในอเมริกา จำนวนคนไทยที่อาจจะยังผิดกฎหมายเนี่ยมันไม่เยอะ ถ้าเทียบกับบางประเทศ ที่ไม่ได้อยู่ห่างจากเราเท่าไหร่เนี่ยในภูมิภาคเรา จำนวนมากกว่าเยอะ แต่ทำไมเขาไม่อยู่ในลิสต์นี้ นะครับ
นั่นน่ะสิคะทำไมเราถึงไปอยู่ในหนึ่งในลิสต์นี้นะคะคุณสีหศักดิ์บอกว่าที่เชิญท่านอุปทูตอเมริกามาคุยกันวันนี้เพราะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจคนไทยแล้วมันเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีของประเทศนั่นเองคือเป็นเพราะเหตุผลอะไรถึงได้ประกาศให้ไทยเป็นหนึ่งใน 75 ไม่อยากให้ประกาศแบบเหมารวมสหรัฐต้องทำให้เกิดความกระจ่างเพราะตอนนี้มันดูเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดในเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางตัวแทนต่างประเทศสหรัฐเพิ่งจะมาเยือนไทยแล้วบอกว่าความสัมพันธ์ไทยสหรัฐเราเป็นแบบพิเศษเป็นประเทศที่เรามีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานในภูมิภาคนี้ซึ่งพอเราบอกแบบนี้ไปอุปทูตสหรัฐท่านก็เข้าใจนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตัวท่านเองเนี่ยจะไปเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้แล้วก็มาชี้แจงเพิ่มเติมด้วยเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณสีหศักดิ์บอก